บทที่2 เริ่มออกเดินทาง ข้าพเจ้าเริ่มออกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานครั้งแรกในชีวิต ในเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2000 เป็นปีที่ขึ้นสู่ศตวรรษของมิลเลนเนียม ที่ขณะนั้นกำลังเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์หลักว่า โลกจะแตก หรือระบบคอมพิวเตอร์อาจจะพังรวนทั้งหมด เพราะไม่เคยอ่านค่าศูนย์ติดกันได้3ตัว เมื่อเอาเข้าจริงก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีแต่ขยะเรื่องปีมิลเลนเนียมรกหัวไปหมด ยามนั้นชีวิตธุรกิจของข้าพเจ้ากำลังพุ่ง ไต่ระดับสูงขึ้นเรื่อยๆ ด้วยการทำงานหนัก และมีความคิดสร้างสรรค์ที่อยู่ในระดับสูง ทำให้ข้าพเจ้าเป็นที่รู้จักและยอมรับของแวดวงสังคมชั้นสูง เพราะเป็นลูกค้ากลุ่มสำคัญ กระนั้น ข้าพเจ้าก็ไม่ต่างอะไรกับนักธุรกิจทั่วไป ที่มุ่งมั่นแต่จะสร้างความสำเร็จให้ตัวเอง ให้รวย และสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป การออกปฏิบัติวิปัสสนาของข้าพเจ้าไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับการอยากหลุดพ้น ไม่เคยเชื่อเสียด้วยซ้ำว่าจะเป็นไปได้จริงกับฆราวาส คงจะเป็นไปได้บ้างสำหรับพระที่ออกธุดงค์ปฏิบัติเข้มข้น ตามที่ได้อ่านจากหนังสือประวัติ พระสุปฏิปันโน อาทิ หลวงปู่มั่น หลวงตามหาบัว ฆราวาสยังทำมาหากินด้วยตัณหาและความโลภที่ยังมีอยู่เต็มหัวใจ อย่าได้ฝันให้เปลืองเวลาเลย แล้วข้าพเจ้าไปปฏิบัติธรรมถึง 11 คืนกับท่านอาจารย์โกเอนกาทำไม ไปเพราะกลัวบุญหมด กลัวชีวิตล้มเหลว ตายไม่กลัว แต่กลัวบุญหมดจนทำให้ชีวิตพินาศ เป็นความกลัวขึ้นสมองของข้าพเจ้า เพราะชีวิตเคยพังพินาศมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเสียลูกคนแรกไปเมื่ออายุได้4 เดือน ทำให้ต้องร้องไห้ น้ำตาแทบเป็นสายเลือดอยู่หลายเดือน ชีวิตแต่งงานที่ล้มเหลว ธุรกิจที่เคยทำผิดพลาดจนแทบล้มละลาย ต้องเชิญเจ้าหนี้มาแบ่งทรัพย์สินเพื่อขอโอกาสอีกครั้ง อย่าเพิ่งเร่งรัด ให้ข้าพเจ้าต้องไปนอนอยู่ในคุกเพราะคดีเช็ค ทั้งหมดเกิดขึ้นในช่วงอายุ 30 ต้นๆ ชีวิตที่ล้าแต่ไม่ล้ม มีท้อบ้าง แต่ไม่ถอย ในที่สุด เหมือนพายุวิบากคงเหนื่อยกับการตีข้าพเจ้า ให้คว่ำลงไปกับเวทีชีวิต เมื่อท่านอ่านไปเรื่อยๆแล้ว จะได้รู้ว่าทำไม ข้าพเจ้าจึงถูกตีกระหน่ำแบบไม่ให้มีที่ยืนขนาดนี้ แล้วฟ้าใหม่ก็ค่อยๆเปิดออก เมื่อข้าพเจ้า มองเห็นช่องทางใหม่ของงานออกแบบเครื่องประดับว่า มีช่องว่างอยู่มาก ด้วยไม่มีใครทำดีไซน์ให้ดูทันสมัย มีอัตลักษณ์ที่เก๋ เท่ เห็นมีแต่งานเชยๆ กี่ปีก็เป็นเช่นนั้น ข้าพเจ้าจึงกลายเป็นผู้นำด้านงานดีไซน์ที่โดดเด่น แบบไม่เคยมีใครกล้าทำมาก่อน จนทำให้ทั้งวงการธุรกิจหันมามองเป็นตาเดียว รวมถึงฮ่องกงและญี่ปุ่น ก็เอางานดีไซน์ของข้าพเจ้าไปทำเลียนแบบ คนเคยมีแผล แม้กำลังจะรุ่ง แต่ก็หวาดผวากลัววิบากใหม่ ที่ไม่รู้ว่าไปทำไว้ในชาติไหนจะมาเล่นงานอีก เมื่อมีกัลยาณมิตรชักชวน จึงตัดใจไปปฏิบัติวิปัสสนา เพื่อไปเติมบุญ เหมือนเติมเงินในโทรศัพท์มือถือ ให้ยังโลดแล่นอยู่ในโลกต่อไปได้ นับว่าเป็นบุญเก่าของข้าพเจ้าไม่น้อย ที่นอกเหนือจากจะได้พบกัลยาณมิตร ที่ไม่เคยเบื่อในการชี้ทางบุญ ข้าพเจ้าก็ไม่เคยคิดไปหาวิธีเติมบุญหรือล้างบาปแบบผิดๆ เช่น การไปนอนในโลง การไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์ หรือเอาสายสิญจน์ไปพันอยู่บนหัว เมื่อจะออกเริ่ม ก็เดินทางสายตรงคือวิปัสสนากรรมฐาน สิ่งหนึ่ง ที่ทำให้ข้าพเจ้าเห็นดีงามกับการละชีวิตธรรมดา ชนิดตัดขาดจากโลกภายนอกได้ถึง 11 วัน ก็เพราะกัลยาณมิตรท่านนี้ ไม่เคยพูดชักชวนให้ข้าพเจ้าหลงในบุญ สิ่งที่เธอย้ำ มีแต่เรื่องของการหลุดพ้น ไม่ว่าเราจะเกิดมาร่ำรวยขนาดไหน มีชีวิตดีอย่างไร แต่ในที่สุดก็ยังต้องตาย โดยเอาอะไรไปไม่ได้เลย และต้องเวียนกลับมาเกิด ตามบุญกรรมที่เราสะสมไว้ อาจเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้ ดังนั้น เมื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์ที่มีโอกาสหลุดพ้นได้ จึงต้องปฏิบัติวิปัสสนา เพื่อหลุดพ้นไปได้ แม้นพ้นไม่ได้ในชาตินี้ ให้ได้โสดาบันก็ยังดี ข้าพเจ้าฟังเธอแบบเฉยๆไม่ค้าน แต่ก็ไม่ถึงกับเคลิ้ม แค่คิดตามหลักเหตุผลเท่านั้น โสดาบันกับข้าพเจ้านะหรือ มิต้องโกนหัวบวชชี ทิ้งบ้านทิ้งเรือน ทิ้งทุกอย่างที่สร้างมาเลยนี่หรือ อย่าเลย อย่าได้ฝันไปเชียว ไม่ได้ฝันเรื่องโสดานะ แต่ฝันเรื่องโกนหัว กัลยาณมิตรท่านนี้ เป็นลูกค้าของข้าพเจ้าเอง ไม่ได้รู้จักชีวิตอะไรของเธอนัก ในช่วงนั้น เธอมีเวลามานั่งคุยกับข้าพเจ้าบ่อย เพราะต้องมาตรวจดูงานที่สั่งทำ จนข้าพเจ้าถามว่า ทำอาชีพอะไร เธอบอกว่า เธอทำงานหนัก งานหนัก การซื้อเพชรเป็นงานหนักหรือ ข้าพเจ้าแอบคิดขำๆ พี่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน วันละ3เวลา เป็นงานหนัก จบบทที่2